สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานทำเส้นก๋วยจั๊บแบบง่ายๆนะคะ ใส่น้ำข้นหรือน้ำใสก็ได้ค่ะ แป้งนุ่มหนึบ แค่ใช้แป้ง 2 ตัวนี้ ขั้นตอนง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เส้นก๋วยจั๊บทำเองง่ายๆ ใช้แค่แป้ง 2 ตัวนี้ค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้า 200 กรัม และก็แป้งมัน 100 กรัมนะคะ น้ำประมาณครึ่งลิตรค่ะ ผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันเอามารวมกันนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำเปล่าทีละนิดนะคะ คนจนกว่าแป้งจะรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ แล้วค่อยเติมน้ำเปล่าเพิ่มไปเรื่อยๆ จนความเหนียวเป็นที่น่าพอใจ ความเหนียวจะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเตรียมจานแบนๆแบบนี้นะคะ ที่เข้าหม้อนึ่งได้ นำมาทาน้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วเหลืองได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทาน้ำมันบางๆให้ทั่วจานเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแป้งที่เราทำเอาไว้ ลงทาลงไปในจานนะคะ แล้วนำน้ำแป้งที่ผสมนะคะ เทใส่ลงไปในจานเลยค่ะ เอาให้ทั่วๆจานเลยนะคะ ตั้งซึ้งนึ่งต้มน้ำเอาไว้ให้เดือดก่อนนะคะ แล้วนำจานน้ำแป้งใส่ลงไปนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งไม่เกิน 10 นาทีนะคะ แป้งก็จะสุกใสแบบนี้เลยค่ะ พักแป้งให้เย็นก่อนนะคะ ทำเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ใช้จานทรงอะไรก็ได้ค่ะที่เข้าหม้อนึ่งได้ นึ่งแค่แป๊บเดียว 10 นาที ก็จะได้แป้งที่สุกใสแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็หาไม้พายนะคะ หรือว่าช้อนก็ได้ค่ะ มาแซะให้แป้งหลุดออกจากตัวจาน แล้วก็หั่นนะคะ ใช้มีดหั่น ทำการแบ่งแป้งตามความพอใจเลยค่ะ ความหนานะคะ นำมาม้วนแบบนี้ค่ะ ค่อยๆม้วนแป้งให้ติดกันนะคะ ฝั่งนี้ไม่ได้ทาน้ำมันก็จะติดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แป้งเขาก็จะเป็นม้วนแบบนี้เลยนะคะ นำมาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นที่พอใจพอดีคำเลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้แป้งก๋วยจั๊บเส้นสดทำง่ายๆ เอาไว้ทานเองนะคะ ส่วนแป้งที่อยู่ในจานทรงกลมแบบนี้ก็หั่นหรือว่าแบ่งตามความพอใจเลยค่ะ เจ๊ปานก็หั่นแบบเป็นเค้กเลยนะคะ แล้วก็ม้วนให้เป็นทรงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาเหมือนครัวซองเลยนะคะ ทำเพลินๆไปนะคะ เจ๊ปานจะได้แป้งก๋วยจั๊บประมาณครึ่งโล ทานสำหรับ 3-4 ที่ได้เลยค่ะ เส้นก๋วยจั๊บจะหาซื้อยากค่ะ ทำทานเองแบบนี้เลยนะคะ ใช้แป้งแค่ 2 ตัว แป้งข้าวเจ้า 2 ส่วน แป้งมัน 1 ส่วน ผสมน้ำ แล้วก็เอามานึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเส้นก๋วยจั๊บของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำก๋วยจั๊บน้ำข้น ใส่หมูกรอบ ใส่เครื่องในอื่นๆก็ได้นะคะ ใส่ตับใส่ไส้ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยค่ะ มื้อง่ายๆของเจ๊ปานก็ใส่หมูกรอบแล้วก็ใส่ไข่ ราดน้ำก๋วยจั๊บข้นๆแบบนี้ค่ะ โรยผักชี หอมกระเทียมเจียวได้หมดเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก๋วยจั๊บน้ำข้นก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูแสนอร่อย ขอบคุณมากค่ะ